สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับ กับพรานเต่าครับสองคนครับเนี่ย
สวัสดีครับ
บ่มันเที่ยงเลยทีนี้
เที่ยงแล้ว
โอ้อีหลี ตรงริ้วเลยพี่น้อง ออกมามุดน้ำคือเก่าแล้วครับ เตรียมพร้อมแล้วเนี่ยพรานเต่า
มาแล้วครับ
ตะเว็นซื่อหัวแล้วมาแต่เช้าบ่ได้เด่นช่วงนี้มันเป็นสีหนาวๆเดือน 5จังได๋จังว่าหนาว โลกเปลี่ยนไปแล้วล่ะพี่น้อง เป็นไปทั่วละแทนที่สิฮ้อนเหี่ยแตกยางตายอันนี้บ่ฮ้อนถึงกับเหี่ยแตกเลยเด้นี่ มุดน้ำก็ยังมีหนาวๆอยู่
แต่ว่าขึ้นโคกมาฮ้อนเขาครับ
สิมาเล่นน้ำคือเก่าแล้วพี่น้อง มาฮ้อนแล้วล่ะครับนี่ประเทศ เห็นบ่ล่ะเห็นอยู่นะ สิมุดแถวนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกันครับสิมีตัวบ่มื้อนี้มาสองคน พรานวัดกับบ่ได้มาคือเก่าล่ะ บ่ได้กลับจากเลยอยู่
ขาตาไปปลูกเห็ดอยู่ครับ
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งในน้ำเลยครับ
ไปครับ เดี๋ยวป้อม
ไป เดี๋ยวให้พรานเต่ามุดซะก่อน นี่แหละครับฮะ
นี่
เป็นสุดพี่น้อง เป็นใน ห้อยรถแมคโครดันลงที่นี่ต้นไม้ต้นหนึงพุ่นน่ะต้นกันหุ้งบักใหญ่หนึงสั้นกิ่งดิ่งเลย <laughs> เดี๋ยวให้พรานเต่าลงไปมุดจะเข้าก่อน พอโอมบ่ทันได้มีหม่องลงอยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งพรานเต่ามุดจะแป๊บนึงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเขาจังไปเบิ่งใต้น้ำ น้ำใสบ่ล่ะ เหลียวเบิ่งคือขุ่นๆน้ำขุ่นละมั้งนี่ เฮ้ยเย็นอยู่ตัว เป็นต้นกันหุ่งครับเนี่ย ต้นกันหุ่งบักใหญ่เลย ทางใต้คือสิมีแต่ไม้เนาะแม่นบ่ เอาครับพี่น้อง พรานเต่าว่ายิงแล้ววะซะ ปลาโดคือปลาหยังนี่แหละ ใช่ล่ะ <laughs> มุดเข้าไปก็นำเลยแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิออกมาครับ เห็นแตะงาไหม เสียแดงๆ โอ้โห โอ้โห เอ้ย ปลาโดตัวนี้แม่ ชะโด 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 โอ้ กึบกึบเลย แม่ ตัวใหญ่เติบได้ปิ้งแล้วพี่น้องเอ้ย มุดเข้าไปได้นำเลยวะ โอ้ ตัวงามอยู่ ขึ้นโคกแล้วเตียนี่
โอ้ พี่น้องได้ไหมเนาะ
บ่ทันเด็ด ไปโอมบ่ได้ไปลงอยู่พี่น้อง เอ้ย สำบายได้เลย ได้ปิ้งแล้ว โอ้โห โอ้โห เอา ดินโซตาย ใส่สวยๆครับพี่น้อง ประมาณโลสองเนาะ
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้นะ กิโลอยู่ บ่รู้โลดอกปลาตัวนี้ <laughs> ได้ยิงแต้มนึงเลยพี่น้อง ไปโอมว่าลงน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กินลำอมนะ โอ้ โอ้ หนึ่งแต้มพี่น้อง โอ้ย
แต้มหนึ่งแล้วครับ แต้มหนึ่งแล้ว
ปันยิงบกว่ะเนี่ย เอาขึ้นมาโชว์อยู่ทั้งโคกเสืออยู่พี่น้องเอ้ย ปันยิงบกว่ะ เออ แต้มหนึ่งแล้ว
ตัวงามครับ ตัวงาม
เดี๋ยวพ่อใหญ่อมไปหาหม่องลงก่อนครับ มันได้มุดอยู่ พุ้นละ ทั้งพุ้นละ มันเป็นหนอง เรื่องเขาเฮ็ดใหม่ตัวนี้ มีแต่คนที่มันสิเบ็ดแหละ น้ำหลายๆ เอา พรานเต่าได้แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกันในน้ำเลยครับ แต้มสี่แล้วพี่น้อง แต้มที่สี่แล้ว ไปพี่น้อง ขึ้น พรานเต่าเข้ามาแล้ว ได้จักโตบุพรานเต่า
ตัวหนึ่งครับ เพิ่มตัวหนึ่ง
โอ้โห ขึ้น ขึ้น ขึ้นพี่น้อง ได้ พอได้กินแล้ว โอ้ย งาใหม่ อู้ตาย ต้องลอดงาใหม่เลยพี่น้อง น้ำบ่ใสมื้อนี้ น้ำขุ่น ไปครับ ขออนุญาตขึ้นก่อน เอาครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับ <laughs> พรานเต่าสักแงกๆ ดังไฟผิงเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง <laughs> เบิ่งดังไฟผิงบุญเขาต้องหมดเบิ่ง โอ้ย คนใดมันสิหนาวโพดหนาวโพด <laughs> ได้ไปอีกตัวหนึ่งแม่นบ่ สองตัวแม่ ตัวนั้นแม่ แต่ที่แรกพี่น้อง
นี่ตัวแรก
จนว่าใหญ่อุ้มมาทั้งพี่
อันนี้ตัวยิงหัน
ตัวยิงหันบ่ทันได้ตายเลย เออ อันนี้ไปปิ้งตัวนี้แล้ว กับข้าวสวยนี่พี่น้องเอ้ย วิหัวเวิร์บอยู่ครับนี่ พรานเต่าได้สองครับ พ่อใหญ่โอมก็ได้ยิงสี่เทื่อพี่น้อง ไอ้ปลาดูสองตัว บ่ทันตายกันละตัวนี้ก็ได้ ปลานกเขาตัวหนึ่ง ที่แรกเลยมันปลาสูตร <laughs> พูดว่าปลาสูตรพี่น้องเอ้ย แต่ช็อตแรก น้ำขุ่นครับมื้อนี้ น้ำจะได้มาขุ่นกระดอกกระเดียดเถอะ อุ้ย ตาหน่ายเนาะ
ฝนบ่ตกคือน้ำขุ่น
ฝนบ่ตกแต่ว่าน้ำบก เอาห้อยปลาซะ หรือบ่ โอ้ ใส่รถเลยแหละ ไอ้เดี๋ยวสิรีวิวอันนี้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ อันมีเอฟซีคอมเมนต์มาผู้หนึ่งว่าอัน
เชือกห้อยปลา
เชือกห้อยปลา โอ้ย โอมก็งงคือกันแล้ววะ <laughs> สิรีวิวเสียกห้อยปลาให้เบิ่งเนี่ย พ่อใหญ่ซั่นว่า โอ้ย เอาครับ อันนี่แหละครับ มันเป็นยางครับนี่ ยางเป็นฮูยางไอ้เอียง หมู่เขาออกกำลังกายนะพี่น้อง อันหมู่แกงโดดข้ามบับ
เต้นเสียก
บับนะ เออ เต้นเสียกอะนะ
หมู่เต้นเสียก
ว้าย พ่อใหญ่โอมก็ตัดของลูกสาวแล้วมา ของลูกครับเนี่ย
หมู่เขาแกล้งเลยนะครับ
กระโดด <laughs> เอามาเฮ็ดแนวห้อยปลาครับ มันจะเซาใช้ประโยชน์แล้วเนาะ ได้สองอันสามอันพุ้นแล้ว นั่นแหละครับ อันนั้นแหละครับ <laughs> อันเขาโดดออกกำลังกายนั่นน่ะ ต้องหมดจอเลย
มาใส่กันเลย นี่ครับ ยิงมาโตมัน
สดๆ ไปปิ้งอยู่บ้านพี่น้อง บ่ได้กินข้าวท่งดอกเด้อ มื้อนี้บ่ได้ห่อข้าวมาครับ เดี๋ยวสิไปปิ้งกินอยู่บ้านพุ้นละ เดี๋ยววะ ห้อยใส่กันแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาโชว์ ได้หกแต้มครับมื้อนี้ รวมกันแล้วได้หกตัว เดี๋ยวอีกมันสิบ่เห็นหัว
แต้มครับ
ได้หกแต้มพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เลยพี่น้อง คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ไป หาปิ้งปลากินข้าวทุ่ง
ผม
กินข้าวทุ่ง
พี่น้อง
กินข้าวบ้าน พี่น้อง กินข้าวบ้าน โอ้ ไปบ่มากก็บ่ผิด ไป